สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะในงบ ห้าร้อย ทุกตำแหน่งนะครับ ที่เหมาะสำหรับเมตาปัจจุบันนะครับ แบบงบประมาณสัก ต่ำกว่า ห้าร้อย หรือว่ามากกว่า ห้าร้อย นิดๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ทุกตำแหน่งเลย โอเค ตำแหน่งแรกเราก็ไปดูที่ จี เค ครับ หรือว่าผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูก็งบประมาณ ห้าร้อย นะ ผมแนะนำให้เป็นบิเตเช็คตัวเดียวพอครับ ตัวเช็ครองลงมาก็เป็นสไมเคิลครับ แต่ผมว่าผมเชียร์ไปทางปีเตอร์เช็คมากกว่านะครับ ข้อเสียปีเตอร์เช็คก็คือ เรื่องของการปัดลูกไม่ค่อยออกครับ แต่อย่างอื่นนี่คือปัดดีมากๆครับ ยืนตำแหน่งอะไรนี่คือดี แต่ข้อเสียก็คือมีอย่างเดียวครับ เวลาปัดแล้วคือมันจะปัดไม่ค่อยออกครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มันมันปัดแล้วมันชอบปัดเข้าประตูตัวเองอ่ะ ปัดแล้วลูกไม่ค่อยไกลนะครับ ก็โกเกมนี้ก็เมตานี้ก็ค่อนข้างที่จะเอ๋อครับ เอาแค่พอปัดได้ก็พอนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นแบ็คขวาครับ ก็ถ้าเกิดใครเพิ่มได้เป็นหกร้อยผมว่าเพิ่มเป็นคาฟูน่าจะจบกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครงบไม่ถึงผมว่าให้มองไปที่คาร์ลอส บาโต้นะครับ ในงบ สามร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็ แล้วก็จะมีรองลงมาเป็นเป็นเป็นฟิลิปลามนะครับ ก็ฟิลาฟิลิปลามข้อเสียก็คือ อ่าเรื่องของส่วนสูงครับ เวลาโดนคอร์สมาหม่งเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะโดนแย่งหมวกค่อนข้างที่จะสูงนะทำให้เรามีโอกาสเสียประตูได้มากกว่าคาร์ลอสอาบาโต้นะครับ เพราะว่าคาร์ลอสอาบาโต้เนี่ยรูปร่างค่อนข้างที่จะโอเคกว่าฟิลิปลามนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นแบ็กซ้ายครับ แบ็กซ้ายจบสุดก็คือเตโอครับ แล้วก็มีตัวฟรีอย่างคาร์ลอสข้อเสียของคาร์ลอสก็ลูกเรื่องของส่วนสูงเหมือนกันครับ คล้ายๆอารมณ์เดียวกับฟิลิปลามนะครับ ก็แล้วแต่ครับ แต่เรื่องของการสกัดบนพื้นการเล่นเกมรุกเกมรับนี่คือดีมากๆครับ ก็ผมแนะนำให้เป็นเตโอครับ ค่อนข้างที่จะตัวสูงใหญ่เกมรับเกมรุกก็อาจจะมีรอยบ้างครับ แต่โดยรวมถือว่าผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่แบบ เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของเกมได้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสองตัวนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น อ่าเซนเตอร์หรือ ซี บี นะครับ ก็ให้มองไปที่ตัวแรกก็คือเป็นซาลิบาทองนะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่มได้ก็เพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นเฟอร์ดินานด์นะครับสองตัวนี้คือเอาไว้ยืนดักบอลได้แบบชิลๆเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบชอบแบบแข็งๆ ยืน ยืนกันพวกฮาแลนด์คันโตน่าเนี่ยผมว่าแนะนำเป็นเดลิทนะครับ เดลิทตัวนี้คือโคตรของโคตรแข็งนะครับ แล้วก็ใครชอบแบบวิ่งไวๆหน่อย ก็เป็นมิลิเตาแล้วก็ลากัวนะครับนี่ครับ ห้าร้อย เอ็ม นะครับก็คือคุ้มสุดๆนะครับ ผมแนะนำเป็นซาลิบา คู่ อ่าลากัวก็ได้นะครับ หรือว่ามิลิเตาเดลิทนี่ได้หมดเลยครับ แล้วก็เป็น ส่วนอ่ามิลิเตานี่คู่ได้หมดเลย ซาลิบาเฟอร์ดินานนี่ได้เลยครับ แล้วก็ใครมีตัวฟรีอย่างแคมเบลนี่คือแจ่มนะครับ เอามาคู่กับพวกมิเตากับตัวพี่แบบวิ่งไวๆหน่อยนี่ได้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ซี บี ครับ งบ ห้าร้อย เอ็ม นะครับ โอเค ส่วนเนต้าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็จะมีความคล่องตัวจะจะไม่ค่อยสูงมากครับ แต่แนะนำให้ให้หา อ่าเซนเตอร์วิ่งไวๆคู่กับมันหน่อยนะครับ ก็จะมีลากัวมีเตาน้ำเมาอะไรเนี่ยครับ ปกติได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น ซี ดี เอ็ม ครับ ซี ดี เอ็ม ก็ ให้มองไปที่มาคิซิโอตัวเดียวครับ งบนี้คือคุ้มสุดๆครับมาคิซิโอค่าพลังค่อนข้างที่จะครบเครื่อง แล้วก็มีค่าพลังเกมรับที่จะค่อนข้างที่จะสูงกว่า ซี ดี เอ็ม ตัวอื่นๆในราคานี้นะครับ สามร้อยหกสิบ ล้านนี่คือคุ้มสุดแล้วครับมาคิซิโอนี่คือครบเครื่องเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็นอ่า ซี เอ็ม ครับ ซี เอ็ม ก็กองกลางนะครับ ก็ให้มองไปที่ มาคิซิโออีกแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็น ซี เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดใครแบบมี ซี ดี เอ็ม ในใจอยู่แล้วก็อยากหากองกลางก็ผมก็แนะนำเป็นมาคิซิโอครับ ค่อนข้างที่จะเล่นได้หลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นรุกหรือรับนะครับ ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบรุกแบบ จัดๆเลยครับ ก็แนะนำเป็นบล็อกบาร์นะครับ ตัวนี้ก็คือเน้นรุกไปเลยครับ ประมาณ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็ใครชอบแบบ ครองเกมแดนกลางก็จะมีโฟฟาน่าแล้วก็ปีโร่นะครับ สองตัวนี้เลยครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำครับ คือมันดีมากๆครับถ้าเกิดเล่นในเกมนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ใครนะครับ ก็คัดสรรกันแล้วก็ไปจับจองกันได้ครับ โอเค ต่อไปก็เป็นกองกลางตัวรุกก็มีแค่สองตัวครับ ก็ความแตกต่างของบัลลักกับกิตมันก็คือกิตมันจะเป็นนักเตะที่พิ้วแล้วก็ มีการยิงไกลค่อนข้างดี บัลลักก็จะตัวใหญ่แล้วก็ยิงไกลดีเหมือนกัน แต่จะเกมรับแล้วก็ลูกกลางอากาศจะดีกว่ากิตมันนะครับ นี่คือมันแตกต่างกันแค่นี้ครับ ก็เลือกกันเลยครับ แล้วแต่เราชอบใครนะครับ ถ้าเกิดเราใช้บัลลักบัลลักก็จะช่วยเกมรับเราก็ได้ครับ เพราะว่ามีค่าพลังเกมรับ สามารถวิ่งขึ้นไปโหม่งบอลก็ได้ครับ มันก็จะดูดีกว่ากิตมันนิดนึง แต่กิตมันก็ยังกิตมันก็โหม่งบอลได้ครับ แต่โอกาสที่จะโหม่งบอล ได้ในขอบเขตโทษนี่บัลลักจะดูดีกว่านะครับ ก็กิตมันก็คมมากๆ แล้วก็พิวครับพลิกบอลเร็วกว่าบัลลักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน แอล เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม ค่อนข้างจะเก่งค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็มันก็จะมีแค่เนี้ยครับ อ่าบาสเตียน โดเรเวน แล้วก็ลูคัสวาเกส หรือว่าตัวฟรีอย่างปาร์คจีซุงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างน้อยครับ ถ้าเกิดข้ามแบ็กซ้าย ก็ต้องมีเป็นชิโนล่าเลยครับ แต่ ส่วนใหญ่ก็ต้องเอา แอล ดับเบิลยู ถอยลงมาเล่นครับ เพราะว่า แอล ดับเบิลยู กับ อาร์ ดับเบิลยู ค่อนข้างที่จะเก่งกว่า แอล เอ็ม แล้วก็ อาร์ เอ็ม ค่อนข้างที่จะสูงเลยครับ ก็ไม่ค่อยมีใครน่าสนใจนะครับ ในนี้ก็ไม่ค่อยมี มีแค่ชิโนล่ากับโดโรเวนที่แบบทรงดีมากๆครับ สองตัวนี้ครับ เป็นปีกสองฝั่งนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นปีก อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ก็งบประมาณนี้ก็ผมให้มองไปที่ โจโคครับ โจโคมีรูปร่างค่อนข้างที่จะไม่บางมากนะครับ แล้วก็ไม่หนามากครับ เป็นรูปร่างที่กลางๆ มีค่าพลังการเลี้ยงค่อนข้างที่จะสูงมากๆครับ แล้วก็สมดุลดีมากแต่ boost ไม่ค่อยสวยครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ อารมณ์เดียวเดียวกับมาเลสเลยนะครับ สองตัวนี้ครับ ถ้าเกิดใครมีงบประมาณ ห้าร้อย เอ็ม เนี่ย ผมว่า สอง ตัวนี้คือค่อนข้างคุ้ม แต่ผมเชียร์ไปทางโจโคมากกว่าครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพิ่มได้ก็ผมแนะนำเป็นซาร่าเลยครับ แนะนำว่าเกิดเพิ่มได้นะครับ โอ้ต่อไปก็เป็นปีก แอล ดับเบิลยู ครับ ตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับ ก็ มีให้เลือก สี่ ปีกฝั่งซ้ายค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเล่น แอล ดับเบิลยู กับ อาร์ ดับเบิลยู ผมว่าไปซื้อ แอล ดับเบิลยู มา สอง ตัว แล้วก็เล่น สอง ฝั่งก็ได้นะครับ ก็ตัวแรกก็เป็น Layout ครับที่เล่นง่ายๆนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยครับ แล้วก็ตัวที่ ที่เป็นเล่นดีๆหน่อยในแรงก็คือคาวัตตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเก่ง เน็ตเวทนี่คือยิ่งของยิ่งเก่งเลยครับ นี่คือดื้อมากๆครับ สมดุลดีมากๆ สามตัวนี้คือสมดุลแบบดีมากๆนะครับ แล้วก็รวมถึงแรดฟอร์ดด้วยนะครับ ก็แถวนี้ก็คือเลือกได้เลยครับเนี่ยครับ แถวนี้คือเลือกได้เลยครับ เราเราชอบใครเนี่ยเก่งทุกตัวครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมผมก็จะเลือกอ่าตัวแรกผมก็จะให้เลเยอร์แล้วก็แรดฟอร์ดคาวัตแล้วก็วินิซิอุสแล้วก็เน็ตเวทนะครับนี่ครับนี่ครับเอาเน็ตเวทไปยืนขวานี่ก็ไปเปิดบอลได้แบบชิวๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่ ต่อไปก็เป็นตำแหน่งศูนย์หน้าในงบห้าร้อยนะครับ ก็ ผมเชียร์ไปทางฟานบาเทนเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับสองตัวนี้คือแบบดีมากๆครับสองตัวนี้คือเก่งเกินค่าพลัง โอ วี อาร์ นะครับ ก็โรนัลโดก็จะเด่นในเรื่องของการยิงประตูในกรอบเขตโทษ ก็ boost ค่อนข้างที่จะโอเคเลย boost การทำประตูก็จะบวกในเรื่องของการสมดุลแล้วก็ speed ต้นค่อนข้างที่จะดีเลยนี่ครับทำให้โรนัลโดเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะจะเล่นค่อนข้างที่จะดีกว่า บาเทนนิดนึงนะแต่บาเทนก็จะมีจุดเด่นก็คือการยืนตำแหน่ง แล้วก็ลูกยิงที่ค่อนข้างที่จะพิสดารแล้วก็มีความคล่องตัวก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนโรนัลโดนะครับโรนัลโดจะวิ่งแซงกองหลังได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าบาเทนนิดนึงนะผมว่าถ้าบาเทนก็ต้องเป็นท่าแบบท่าตอกไข่อะไรพวกเนี้ยแต่บาเทนจะฉลาดในเรื่องของ เอ ไอ การหาตำแหน่งแล้วก็ท่ายิงแปลกๆค่อนข้างที่จะเยอะกว่าโรนัลโดนะครับ ก็ประมาณนี้สองตัวนี้คือดีมากๆครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นด็อกบาร์นะครับประมาณนี้ก็ประมาณสามตัวเนี้ยนี่คือแบบดีโคตรๆนะครับนี่ครับ ที่แบบเก่งเกิน โอ วี อาร์ ก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมแบบสรุปแล้วก็หานักเตะที่งบ ห้าร้อย เอ็ม ที่แบบทุกคนแบบ สอบถามว่างบ ห้าร้อย เอ็ม ตัวไหนดีตัวไหนดีอะไรก็ประมาณนี้ครับผมก็จะอธิบายแล้วก็วิเคราะห์แต่ละตัวให้ฟังนะครับว่า เราก็ไปเลือกเอาดูนะครับว่าเราชอบตัวไหนนะครับก็ทุกตัวมันเก่งหมดครับแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นกับเข้ามันเอ้ยเล่นเข้ากับตัวนักเตะหรือไม่นะครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงก็สามารถพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์แบ่งปัน ความรู้กันได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วครับ